โอเคก็สวัสดีกันครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกมวาดภาพ EP 2 กันต่อนะครับผม แล้วก็นี่ไงชื่อผม My Mint TV แล้วเราก็จะไปเริ่มกันเลยนะฮะ ไป ค้นหาห้องพัก เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี่ไงความรัก ความรักต้องวาดยังไง รู้แล้ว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 แล้ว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 วู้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  นี่ต้องใช้สีนี้วาด ฟึบ ไปแล้ว วาดยากนะเว้ย เดี๋ยวนะ ต้องวาดแบบนี้ แบบนี้ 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 นี่นี่ นี่ ต่อไปก็ลงสีปึ๊บ แล้วก็นี่ แล้วลงสีแดง แล้วขีดขาวๆ เดี๋ยว เขาต้องลงสีแบบนี้ก่อนแล้วลงสีขาว นี่ไง ก็วาดอีกดวงอีกดวงอีกดวง ประมาณเฮ้ยมันสีนี้สิว่า นึกว่าผมเอาสีนี้แหละในการวาด โอ้ โอ้หัวใจ นี่ไง เสร็จสักที นี่ต่อ นี่ไง ฟึบ ลงสีนี้ นี่ ลงสีนี้ต่อ ให้ทำสีขาวเหมือนเดิม ปิ๊งสวย เนี่ย ลาย สองดวงข้างล่างดีกว่า ไป Let go let ไปครับเนี่ย โอ้ยช่างมันช่างมันช่างมัน ฟึบ ฟึบ นี่ ที่จริงเมื่อกี้ผมก็อัดไปแล้ว แต่ว่าพี่ผมเนี่ย มันเขา เข้ามา เลยมันแบบ เสียงดังนะรบกวน เลยผมต้องอัดใหม่อ่ะ มันแบบเหนื่อยมากเลย มันอยากในห้องส่วนตัวสัก ห้องหนึ่ง โคตรดีอ่ะ ฟืบฟืบ วาดมัวแล้ววาดมัว นี่ไง ได้แล้ว เฮ้ย เขาวาดเกล็ดหิมะกันด้วยเว้ยเฮ้ย นี่ไงถ้าเป็นลายเซ็น เกล็ดหิมะ วาดไงวะ นี่ไง นี่ หัวใจนี่อันนี้คนสวยมากเลย โหยได้ตั้งแปดดวง เลยเนี่ย โหความรักยัง เหมือนกับคนจะเอาเล็บไป ฉีกเลือดเลย ฉีกหัวใจ ให้คนนี้กันวาดสวยวาดสวย นี่ของผม เจอกันแต่คนโหดกันอีกแล้ว เจอกันแต่คนโหด คนนี้สวยสุด อ้าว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 เดินไปเรื่อยเรื่อย โคตรระยะ เย่ ที่ใส่ถ่านหิน อันนั้นนะวะถ่านหินถ่านหิน ถ่านหิน นี่คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรเหรอ เดี๋ยวรอดูเขาแล้วกันว่าเขาจะวาดยังไง ผมจะได้รู้ว่ามันคืออะไรที่ใส่ถ่านหิน คิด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  อ๋อเป็นถุงหรือเปล่าเป็นถุง ดูเอ้ย ว่าอะไร เฮ้ยเราว่าเก็บทองไหมเก็บทองเก็บทอง เก็บทองเก็บทอง เผื่อได้เงินเยอะ ปึ๊บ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 นี่ ส่วนนี้ก็ต้องเป็น สีอ่อนๆ สำคัญว่าตามเขาด้วยแหละมา อ๋อ แล้วก็ว่าเป็นก้อนก้อนก้อนสินะ ว่าแล้วว่าแล้ว ว่าอยู่มันคืออะไร ที่แท้ก็คือไอ้อันนี้นี่เอง ถ้างั้นก็ต้องวาดไฟด้วยนะสิ นั่นไง เขาวาดไฟแล้วเขาวาดด้วย เฮ้ยไอ้มันอะไรวะ ก้อนขี้วะเนี่ย ไปต่อเลยโอ้ใส่สีเข้าไปใส่สี เฮ้ยทำไมเนี่ย โอ้เขาวาดสวยมากเลย เดี๋ยว เราวาดสูงๆดีกว่า อันนี้มันไม่เท่ นี่ไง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  ส่วนอะไรเดิมก็เป็นสีขาวหมดเลยแล้วกันนะเจ๊ นี่กันไว้กันไว้ นี่ตรงนี้กันไว้ นี่ เอาละครับผมสีขาว ลงแล้ว ลงแล้วเอาเฮ้ย เออใช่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  ดีวะดูเลยวะ เวลาเหลือน้อยนิดแล้วนะเว้ยเฮ้ย เร็วครับไป นี่ฮะไปผมนี่ นี่ ก็ใช่ ทำแบบนี้เลย สองผม เฮ้ย เกมนี้ก็เป็นเกมในมือถือกันนะผม ถ้าใครอยากโหลดก็ เข้าไปใน Play Store แล้วพิมพ์ว่า เกมวาดภาพนะครับผม โอเค เอาแล้วผมไม่ใช่เขาแล้ว no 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 ผมใช้คนนี้สักหน่อยนี่คนนี้ ว่าสวยดี สำหรับผมนะสำหรับผมนะ นี่คนนี้ชนะแล้ว คิริโตะ ชื่อโคตรเท่อะ โอ้โหโอ้โห ไม่ได้เลย เฮ้ยได้3แล้ว3 3 4 5ดิ5 5โอ้ว่าดี ต้องคนนี้สิ พอดีว่าผมเป็นหวัดนะครับผม ตายแล้ว อ้าว มาเลยนะเนี่ย ผมไม่เข้า ถ้ายังไงก็ อ้าว อะไรอีกเนี่ย
Going under. Oh.